งเสียงหอเตือนภัยแจ้งเตือนจากประเทศมาเลเซียนะครับ แล้วกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่เป็นเจ้าภาพหลักในการแจ้งเตือนในส่วนนี้ พวกเขามีหอเตือนภัยกว่าพันหอทั่วประเทศ ขนาดใหญ่ สามร้อยห้าสิบสี่ หอ แล้วก็ขนาดเล็ก หกร้อยเจ็ดสิบสี่ หอ แต่ผมถามเพื่อนสมาชิก และผมถามประชาชนที่ฟังการอภิปรายในวันนี้นะครับ มีใครเคยได้ยินหอเตือนภัยนี้มันดังไหมครับ ไม่ต้องย้อนไปไกลครับ ไปดูสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ช่วงปลายปีที่ผ่านมา ประชาชนชาวไทยต้องฟังเสียงหอเตือนภัยแจ้งเตือนจากประเทศมาเลเซียนะครับ จังหวัดภูเก็ตน้ำท่วมช่วงเดือนมิถุนายน ทั้งจังหวัดมีหอเตือนภัยอยู่ สิบเก้า หอไม่ดังแม้แต่หอเดียว เอาอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็ได้ สี่จังหวัดเชียงรายน่านแพร่พะเยา น้ำท่วมหนักขนาดนั้น ทั้งสี่จังหวัดนี้มีหอเตือนภัยรวมกันกว่าร้อยหอ มีดังอยู่แค่สองหอครับท่านประธาน ร้อยกว่าหอมีดังแค่สอง มาถึงตรงนี้หลายคนคงเริ่มตั้งคำถามแล้ว หอมันพังเหรอ ไม่มีงบประมาณในการซ่อมบำรุงเหรอ คำตอบคือไม่ใช่ครับ เพราะผมเพิ่งถามหน่วยงานเมื่อวานนี้ในห้องกรรมาธิการ เขาตอบกลับมาว่ามีหอพังทั่วประเทศเนี่ยที่ชำรุดอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับ แค่ สิบสาม หอ เพราะฉะนั้นปัญหาตอนนี้มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราไม่มีอาวุธ แต่มันอยู่ที่ว่า